ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอข้อมูลของนักเรียนน้องๆโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา 3 จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เราเรียนวิชาอะไรคะ
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมืองอาจารย์ผู้สอนชื่ออะไร
สวรักษ์
อาจารย์โอ้โหเสียงแบบว่าอะไรนะ
สวรักษ์ สวรักษ์ครับ
สวรักษ์
เออสวรักษ์ครับนามสกุลครูอะไรคะ
น้อยสุพรรณ
น้อยสุพรรณน้องจำได้โอเคอ่ะทีนี้ วันนี้นะคะ วิชาอะไรที่เราเรียน
หน้าที่พลเมือง
หน้าที่พลเมืองนะคะ วันนี้เราจะเรียนเราจะคุยกันเรื่องความซื่อสัตย์ต่อตนเองห่างไกลจากยาเสพติดนะคะ นักเรียนรู้จักยาเสพติดอะไรบ้างช่วยตอบให้ผู้ฟังชื่นใจหน่อยสิ
ไออีกระท่อม
ไออีกระท่อมอ่าอะไรอีก
เอ้ยกระท่อมไม่เกี่ยว
กระท่อมอ่ะกระท่อมเริ่มเปลี่ยนไปจากยาเสพติดไปเป็นปกติแล้วใช่ไหมแต่เมื่อก่อนเป็นยาเสพติดใช่ไหมคะอ่ะอะไรอีกคะลูก
ยาบ้า
ยาบ้าอ่ะ
กัญชา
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 อ่ะมีเพื่อนช่วยตอบอ่ะอะไรอีกคะอะไรนะยาเค
ฟิน
ฟิฟินเหรอฟินเหรอฟินหรือฟินอ่ะฟินอ่ะแล้วอะไรอีกคะ
ฟินฟินฟิน ฟิน
โอ้อะไรเยอะมากเลย
อ่ะแล้วยาเสพติดพวกเนี้ยเวลาถ้าเราเสพเข้าไปแล้วค่ะนักเรียนพูดเป็นคนๆเลยว่ามันมีผลยังไงกับเราบ้าง อ่ะเรามา
เออเลย
ส่งผลไม่ดีต่อร่างกาย
ทำให้ร่างกายเราเป็นยังไง
เสื่อมเซลล์
เสื่อมโทรม
เสื่อมโซเสื่อมเสียวเป็นยังไงหรอเสื่อมอะไรนะ
เสื่อมโทรม เสื่อมโทรม
เสื่อมโทรมตกใจหมดเลยอ่ะพูดไม่พูดไม่ชัดอ่ะอะไรอีกเสื่อมโทรมแล้วอะไรอีกคะคลุมคลั่งเป็นบ้าได้ไหม
ได้ครับ
อ่านะคะ แล้วสามารถทำร้ายร่างกายคนอื่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถึงขั้นฆ่าคนตายได้เลยไหม
ได้ครับ
ได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกอาการที่แบบเห็นกันเยอะๆเลยอ่ะปัจจุบันเนี้ยค่ะเป็นไงคะ
บ้า
บ้าก็คือเหมือนเกิดอาการหลอนใช่ไหมคะแล้วก็บ้าเกิดขึ้น ถ้าเราเห็นเพื่อนของเราเสพยาเสพติด เราจะแนะนำเขาว่าอะไรทีละคนเลยค่ะลูกแนะนำมา ซื้อต่อมีคนบอกนะคะ ซื้อต่อนี่เด็กเด็กเด็กรอบนอกนะคะ อ่ะห้าม อ่ะหนูค่ะผู้หญิง
เลิกเลิกค่ะ
เลิกค่ะอ๋อบอกคนนี้เหรอให้เลิกค่ะอย่างเงี้ย <laughs> อ่ะคนต่อไปค่ะลูก
เนี่ยครูเซลแบบเนี้ยเดี๋ยวหนูจะไม่อัดกับครูแล้ว
อ่ะหนูจะไม่อะไรคุณอ่ะแล้วต่อมาลูก
อะไรวะอะไรวะ
อะไรเนาะอะไรเอ่ย
อะไรอะ
อ่ะเชิญคิดเชิญคิดเชิญคิด
อะไรอะ
ปรับปรุงตัวให้เพื่อนปรับปรุงตัวอย่าไปยุ่งกับยาเสพติดอะอะไรอีกคะ
ช่วยเพื่อนข้า
ช่วยเพื่อนขายไม่ได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเนี่ยนี่เอาหน้ามาดูที่คนพูดหน่อยฮะอ่ะใครอีกคะอะไรอีก รักษาสุขภาพด้วยนะเพื่อนอย่าติดยาให้มันมากนักอะไรอย่างเงี้ย
เหลืออีกคนหนึ่งค่ะ
อ่ะเหลืออีกคนนึงใคร
สูบบุหรี่บ่อย
สูบบุหรี่บ่อยๆเพื่อนบอกไม่ใช่นะคะ
โอ้ย เอาไม้เข้ากล้องได้เลย
เออเอามาเข้ากล้องด้วยเลยใช่ไหมนี่ชื่ออะไรนะ
อีกคนยังไม่ได้พูด
อีกคนยังพูดคนไหน
หมดแล้วหมดแล้ว
เราอะพูดอีกทีดิบอกเพื่อนว่าไงหรือเราเอง นี่มาเข้ากล้องได้เลยเพื่อนชวนมา
ๆเอาใครชวนกูอะ
เร็วอย่าพูดพูดเพราะมาเข้ามา
กูเนี่ยแหละ
อาจารย์ไม่ไม่จำเป็นนะ
เออเขาเพื่อนชวนแล้วเข้ามา
อ่ะให้แล้วใช่ไหม
ไม่เห็น
อย่าดึงอย่าดึงเฮ้ยไอ้การมันช่วยอ่ะการช่วย
อ่ะพร้อมพร้อมโอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ นี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวครูดันให้
เฮ้ย
อ่ะโอเค ถ้าเกิดว่าเพื่อนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราก็จะบอกเพื่อนว่าไม่ให้เขาไปอะไรคะ
ยุ่ง
ยุ่งนะคะ วันนี้เพื่อนๆเราเรียนกันกี่คนเยอะไหมคะ อ่า
ไม่เยอะ
นะคะ
ไม่เยอะ
อ่ะโอเคอ่ะไหน อ่านี่คนที่ช่วยเพื่อนนะคะ โอเคอ่ะอ่ะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะแนะนำเดี๋ยว เราก็จะแนะนำเพื่อนๆของพวกเราให้ไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ ก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอเป็นไงคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคน รู้กดสิคะที่